จริงๆแล้วเลเซอร์อ่ะไม่ได้ทำให้หน้าบางครับอาจจะเป็นความเข้าใจผิดในสมัยก่อน สิบถึงยี่สิบ ปีก่อนเนี่ยเลเซอร์มันจะเป็นเลเซอร์ที่ทำลายผิว แล้วก็เร่งการสร้างผิวใหม่ แต่ว่าปัจจุบันไม่ใช่เลเซอร์อย่าง picolaser ที่อยู่ข้างหมอตัวเนี้ยครับมันเป็นการที่ยิงเข้าไปเพื่อทำให้เม็ดสีแตกตัวเป็นเม็ดเล็กๆหลังจากนั้นเม็ดเลือดขาวเราก็จะมาจับกินเม็ดสีเหล่านั้นดังนั้นแล้วเลเซอร์เนี่ย target หรือว่าพุ่งเป้าไปที่เม็ดสีไม่ได้ทำลายผิวนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องผิวบางนะครับหรือว่า burn หรือใดๆได้เลยนะครับเพราะว่าด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันนะครับเครื่องเลเซอร์ตัวหนึ่งมูลค่ามากกว่าประมาณ สิบ ล้านบาทและแล้วความปลอดภัยสูงมาก แล้วก็ เครื่องมือแพทย์ของ Onewanclinic นะครับผ่าน ยู เอส เอฟ ดี เอ ก็คือ อย.อเมริกานะครับดังนั้นแล้วเรามั่นใจได้เลยว่าเครื่องมือแพทย์มีมาตรฐานทำโดยผู้เชี่ยวชาญ และแต่ละเคสเนี่ยเรา customize คือเราก็ต้องปรับพลังงานให้มันเหมาะกับผิว อย่างเช่นบางคนผิวคล้ำเราก็ปรับพลังงานค่าหนึ่งบางคนมีฝ้ามีกระเราก็ต้องใช้เทคนิคต่างๆเข้าช่วยดังนั้นแล้วหากท่านผู้ชมสนใจในการทำเลเซอร์นะครับ ก็หมอแนะนำว่าทำกับผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็เช็คคลินิกที่มีได้เครื่องมือมาตรฐานนะครับ เครื่องมือมาตรฐาน ดูยังไง เดี๋ยวฟังในคลิปหน้า